สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาคุยกันถึงเรื่องตัวเลขนะครับผม <laughs> รอบที่แล้วนะครับ ผมก็อาจจะหลายๆคนนะครับ อาจจะถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะโดนนะครับ หลายๆคนนะครับผม ก็รอบนี้นะครับผมจะมาบอกคร่าวๆเนาะเท่าที่หาได้นะครับผมก็คือนะครับผมวันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานก่อนนะครับที่ผ่านมาพอดีผมรับรถ 12 ล้อนะครับผมรถแห่ 12 ล้อเนาะนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าป้ายแดงของ 12 ล้อเนี่ยมันมีเลขอะไรบ้างนะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ลงใน YT เนาะไปลงในแอปสีฟ้านะครับผม <laughs> แต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเปิดตัวเลขให้ดูนะครับ <laughs> แล้วก็ให้พี่น้องนะครับใช้จักรยานในการรับชมนะครับ <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมว่าตีเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับประกันนะว่าหมานบอจังซีบอแค่เราเอาแค่ตัวเลขมาให้นะครับ ให้พี่น้องได้ดูเนาะว่ามันแนวทางเป็นยังไง <laughs> ล่าสุดเป็นคนใบ้แล้วล่าสุดนี้ <laughs> อาจารย์อาร์มสวัสดี <laughs> นะครับผมตอนนี้นะผมอยู่ที่สารคามนะครับผมพอดีนอนในเมืองนะครับ อีกสักหน่อยก็จะไปโดมสาวน้อยนะครับ ผมก็เลยเห็นพี่น้องนะครับ ถามกันมาเยอะ เม้นกันมาเยอะนะครับ ก็เลยโอ้ยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมแล้วก็พอดีเห็นใน Facebook ด้วยของพ่อกานต์ชัยเนาะผมว่าหลายๆท่านก็อาจจะรู้หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้รับประกันนะไม่ได้รับประกันอะไรแค่เป็นแนวทางเนาะในการที่จะแบบว่าอันนั้นนิดหนึ่งนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็งวดไม่ใช่ <laughs> รอบที่แล้วนะครับ ก็เต็มๆนะครับผมเต็มๆแต่งวดนี้ไม่แน่ใจครับเป็นรถใหม่ด้วยก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ส่วนของพ่อกานต์ชัยบังเอิญอย่างหนึ่งเลขคล้ายๆกันนะครับ มันจะมีตรงหนึ่งที่พ่อกานต์ชัยแกโพสต์อะแล้วมันไปตรงกับทะเบียนไหมครับ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลอีกแล้วนะครับผม <laughs> นะครับ ก็ใช้จักรยานในการรับชมเนาะจักรยานในการปั่นไปซื้อนะครับ ผมก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> นะครับก็โอเคเดี๋ยวจะมาให้ดูแต่ว่าก่อนจะดูนะครับก็ต้องคุยกันก่อนดิก่อนที่จะเห็นอะไรเนาะมันก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิป special นะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ว่าก็เห็นพี่น้องเม้นกันมาเยอะนะครับผมเพราะว่ารอบที่แล้ว ก็ตอนที่เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ ก็ได้ถ่ายไปทางรถแห่นะครับที่อีหลาขึ้น เต็มเต็มแม่ผมก็ถือ นะครับผม แม่ก็ถูกแต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับงวดนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าจะอันนี้ไหมนะครับผม ก็ โอเคนะครับก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่วาสนาของ คนเนาะนะครับเราจะ พูดเป็นกลางๆนะครับผมไม่ให้ออกนอก ทางเกินไปนะครับผมเพราะว่า เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องแบบว่าใช้จักรยานในการรับชมนะครับผมก็ ให้พี่น้องนะครับเพื่อ ได้ขึ้นมาเด้เพื่อถือเด้ ถ้าถือก็อย่าลืมนะครับผมจ้างหมอลำนะครับไปที่บ้านได้ นะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดภาพกันเลยนะครับ มาแล้วครับผม ภาพแรกนะครับผมเอาเป็นตัวเล็กๆไว้ก่อนแล้วค่อยๆให้พี่น้องดูนะครับผมเป็น ทะเบียนรถนะครับผม12ล้อนะครับเพิ่งได้ใหม่นะครับผม หลายๆท่านอาจจะไม่เห็นเพราะว่าอะไร เพราะว่า คนขับเอารถมาส่งนะครับที่เทพสถิตแล้วเพื่อนก็ถอดป้าย กลับไปที่นครปฐมนะครับวันนั้นเลยนะครับแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับแต่ว่ายังดีนะครับที่ผม ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับผมก็เอาไว้ให้พี่น้องได้ชมเนาะอันนี้ใช้จักรยานในการรับชมนะครับแล้วก็การตีอะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเด้นะครับผมก็ มาเป็นเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมอันนี้ รถป้ายแดงเนาะเพื่อนก็จะแบบว่า จังสันจังสีแน่นะครับผมก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะได้เลขอะไรนะครับผมเดี๋ยวดู จักจะผิดกฎวะเนาะนี่ โอเค นี่ อ่ะโอเคครับ ของพ่อกานต์ชัยก็จะ คล้ายๆกันแต่ว่าจะมีในคล้ายเนาะแกจะบอกอีกหลายแต่ ในส่วนของเลข7เนี่ยนะครับผมคิดว่ามีโอกาสนะครับอันนี้ แค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่ว่าโอ๊ย บ่ถึงมึงบ่ตัวกูบ่จังสั้นจังซี่โอ้รอแมนจังสั้นนะครับผมมาแล้วแต่นะครับอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคล นะครับผม แต่ถามว่าหลายๆท่านก็น่าจะจัดไปแล้ว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวรอดูของเลขพ่อกานต์ชัยนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับผม มันเป็นบังเอิญเกินไปไหมสำหรับผมนะครับ ผมมองนะครับ บังเอิญเกินไปไหมนะครับ ในที่แบบว่ามันคล้ายกันไหม ที่จริงมันไม่ควรที่จะแบบ เหมือนกันนะเนาะแต่หลายๆหลายๆอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะก็ใช้จักรยานในการรับชมนะครับผม <laughs> ก็อ่ะดูกันไปนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็ลองดู ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นทะเบียนรถ 12 ล้อ รถแห่ 12 ล้อนะครับผม ซึ่งตอนได้มานะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูของพ่อกานต์ชัยกันต่อนะครับผมแล้วก็มา วิเคราะห์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ นี่ เอาพ่อกานต์ชัยมานี่โอเค นี่ครับพ่อกานต์ชัยเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นอะไร เห็นอะไรทุกท่านเห็นอะไรครับ เนี่ยผมมัน คือผมเนี่ยโพสต์ไปโพสต์เนี้ยพ่อกานต์ชัยน่าจะไม่เห็นอยู่แล้วใน ทะเบียน สีแดงของรถ12ล้อเนาะพ่อกานต์ชัยไม่เห็นแน่นอน นะครับเพราะว่ามันอยู่ลึกนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็ไม่เห็นแน่นอนป้ายทะเบียนผมไม่ได้โพสต์ลงนะ แต่ความบังเอิญนะครับพ่อกานต์ชัยโพสต์คล้ายๆกันนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย รอบที่แล้วก็คล้ายๆกันนะครับผม เพื่อนกันนู่นละหลักแสนนะครับผม <laughs> แล้วก็ต้องรอดูนะครับรอบนี้นะครับผมก็ ตอนเย็นนะครับก็เรียก ไฮโซได้เลยนะครับผม <laughs> ไม่เรียกเสี่ยนะเรียกไฮโซนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับก็มาเป็นแนวทางเนาะให้พี่น้องนะครับผมก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลต้องบอกก่อนนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้มีใครบังคับนะครับแล้วก็ นี้คุยกันเล่นๆหัวๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอา มาบอกกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับผมหลายคนคอมเมนต์มานะครับผม ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับผม กดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับก็จะไปที่โดมสาวน้อยเนาะก็จะถ่ายบรรยากาศให้น้องดูให้พี่น้องดูนะครับแล้วก็อีหลาแหมอีหลามานะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม น่าจะเข้ามาช่วงเย็นนะครับมาซ้อมนะครับผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมที่หามาได้นะครับแล้วก็มี ของบอสโจอีกนะครับผมก็อาจจะเป็นอันนั้นจะเป็นรอบที่แล้วไปแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นรอบนี้เนาะก็โอเคนะครับก็หาได้ประมาณนี้นะครับผมก็เอาไว้รอบหน้าเนอะไม่รู้จะมีอีกหรือไม่หรือเปล่า <laughs> หรือไม่ <laughs> ก็โอเคนะครับฝากคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจเนาะนะครับพอเป็น วิทยา นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ